จริงๆ อันนี้วีนาต้องบอกว่ามันเป็นวัฒนธรรมนะคะของประเทศเราที่สืบต่อกันมาว่าการที่ผู้หญิงท้องก่อนแต่งเนี่ยมันผิดประเวณี
อืม
แต่ถ้าพูดกันถึงหลักความเป็นจริงหลักธรรมชาติแล้วเนี่ย
อืม
ผู้หญิงเกิดมาเพื่อมีลูกได้ตามธรรมชาติอยู่แล้ว มันไม่ได้มีอะไรผิดเลยที่คนคนหนึ่งจะสามารถให้กำเนิดคนอีกคนหนึ่งได้เพียงแค่เขาไม่ได้ทำตามระบอบวิถีของสังคม
อืม
อ่า
นั้นๆ
อืม
วีนามองว่าผู้หญิงมีสิทธิ์ที่จะทำ จะคิดจะใส่ หรือจะมีลูกตอนไหนก็ได้ ถ้าเขาพร้อม
อืม
ที่เขาอยากจะมีทายาทสืบสกุล และถ้าถามว่าวีนามีโอกาสได้ไปยืนอยู่บน Miss Universe แล้ววีนาเกิดท้องขึ้นมา ถามว่าวีนาจะรู้สึกอายไหมคำตอบคือไม่ค่ะ ปัจจุบันแม้แต่บียองเซ่เองยังโชว์ให้เห็นเลยว่า ขณะที่เขาท้องเขาสามารถออกไปแสดงโชว์ต่อหน้าผู้คนได้
อืม
มันไม่มีอะไรที่น่าอายเลยกับการเป็นผู้หญิงท้อง มันคือการที่เราได้ออบโอบอุ้ม สิ่งมีชีวิตหนึ่งอยู่ในท้องของเราอะ
อืม
วีนาคิดว่าเราควรจะภูมิใจมากกว่านะคะ ที่ผู้หญิงคนหนึ่งกล้าที่จะแสดงความเป็นตนเองเพราะเราทุกคนเนี่ยเราเกิดมาเท่าเทียมกัน
อืม
เป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันค่ะ
อืม
เลิศ
เลิศจ้ะ
เออ วันนี้ใครวันนี้ใครมาพูดให้ฉันฟังว่านางสวยอย่างเดียวนะฉัน